สวัสดีค่ะพี่น้องนะคะมื้อนี้ก็ได้ พาเข้าครัวคือเก่านั่นละพี่น้องเลยนะคะกิจวัตรประจำวันสาวเดือนขออนุญาตกินน้ำอุ่นก่อนเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสาวเดือนเอาน้ำอุ่นใส่อีกก่อน น้ำอุ่นตอนเช้าๆนะคะนึ่งข้าวกำลังสิสุกเนาะพี่น้องค่ะข้างหม้อข้าวนึ่งข้าวเป่าไฟแล้วล่ะ นะขึ้นอายแล้วอุ่นข้าวเย็นนะคะ ทุกคน อุ่นข้าวเย็นข้าวก่ำเมื่อวานนี้ยังเหลือหลายนะคะ ทุกคนค่ะก็เลยมาอุ่นซะ อุ่นกินให้เบิดนะคะ ทุกคนมื้อนี้ สุกแล้วนะคะ อุ่นดนแล้วพี่น้อง สาวเดือนใส่สติ๊ปใส่กล่องไว้ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย นะคะ เหลือหลายพี่น้องเหลือหลายข้าว เมื่อวานลูกสาวก็กินนำอยู่แต่ว่ากินบ่เบิดคือเก่าพี่น้องนึ่งหลายเมื่อวาน นะคะ ทุกคนค่ะ เบิ่งข้าวก่ำงามๆงามคือเก่าพี่น้องงามคือเก่าบ่เห็นดอกฟ้าถ้าสิเอาออกไปนะ เข้ามาอาลากเอาเลย น้องฟ้าเพิ่นแต่งตัวบ่ค่อยสุภาพปานใดเพิ่นตื่นนอนค่ะ ย้านเห็นในกล้องแม่ สิเอาขยะไปทิ่มเพิ่น นะ เรียบร้อยนะคะ ทุกคนค่ะ เรียบร้อยนะคะ บัดนี้ก็สิ ใส่ข้าวใส่น้ำเรียบร้อยก็สิมา นึ่งปลาทูก่อนเนาะพี่น้องปลาทูสดสาวเดือนซื้อมาหลายมื้อแล้วล่ะบ่ทันได้นึ่งกินอยู่พี่น้องก็สินึ่งกินล้างมวยก่อนเด้อพี่น้องสาวเดือนบ่มีหม้อซึ้งนะคะ ทุกคน ก็สิเอามวยนี่แหละทุกคนค่ะล้างเอา นึ่งนะคะ นึ่งใส่ใบโหระพา ปลาทูสดเฮานี่แหละทุกคนนะ ตัวใหญ่ๆก็ถือว่าบ่ใหญ่ค่ะดอกรุ่นกลางสามตัวเองนะคะทุกคนค่ะนึ่งกินให้เบิดซะสามตัวมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ นะ ล้างถ้วยก่อน ล้างหวดล้างซึ่งก่อน บรรยากาศก็เหมือนเดิมนะคะทุกท่านค่ะตอนกลางวันกับฝนตก ฝนตกพี่น้องฝนตก ดีบรรยากาศดีคือเก่าค่ะพี่น้อง ล้างละเอียดจักหน่อยพี่น้องมวยกัน เอาวันนี้สาวเดือนก็สิเราเอาปลาทูใส่เลยเด้อพี่น้องนะคะปลาทูเฮาก็ได้ ล้างเรียบร้อย ทูลงไปเลยนะคะ นึ่งแบบสมัยก่อนเฮานั่นแหละบ่มีซึ่งเฮาก็นึ่งใส่มวยนะใส่มวยเอานะคะ คนค่ะ นี่นะคะ ล้างไปสักรอบ แล้วเดือนสิเอามาละเอา บังกล้องแม่ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง มะระขี้นกลงไปเลย สองหน่วยหนึ่งอันนี้ล้างแล้วนะคะทุกคน เราเดือนล้างแล้วเด้อพี่น้องผักโหระพาของเรา ใส่ลงไปเลยนะคะ ใส่ลงไปเลยพี่น้อง นะ เติมน้ำก่อน เติมน้ำหม้อหนึ่งก่อนเด้อพี่น้อง เรียบร้อยนะคะ บัดนี้ไปข้างหม้อก่อนบัด ไปแม่ให้เองแม่ให้เองออกไปเลย แม่ทำเองไปลูกไป ไปกวาดข้างนอกนะเมียนข้างนอกนะลูกไปแล้ว ข้างหม้อก่อนบัด เอาถุงขยะใส่ถังก่อน แล้วสิมาล้างแก้วสักสองใบเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็ได้ เรียบร้อยนะคะ ก็สิมาล้าง จานล้างอันนี้ก่อนเนาะพี่น้องคลิปนี้ ต่อเลยนะคะทุกคน ลมพัดเย็นดีขนาดเลยพี่น้องเด้อ นะลมบัดนี้ตะกี้นิ่งบ่มีลม คันลมมาจั่งซี้กับฝนสิบ่ตกละคิดว่านะถ้ามีลมก็ฝนเหมือน คือจะมันสิบ่ตกละพี่น้องคันลมมีตะกี้ละนิ่งละครึ้มนะคะ นิ่งครึ้มนะตกแท้นะคะทุกคนนะเราเดือนสังเกตเบิ่งนะ คันมีลมมีหยังแล้วก็ บ่ค่อยตกปานใดนะคะทุกคนค่ะ คันมีลม ถ้าว่าเมฆบ่ค่อยมีถ้ามีลมแล้วก็ ไปแล้วฝนนะ เป็นแบบนั้นพี่น้องนะคะ เมื่อคืนบ่ได้เอากับข้าวเข้าไปในตู้เย็นเห็นบ่ เออ หมดบัดนี้ เอาเก็บออกมาเลยเด้อกับข้าวเบิดนั่นแหละแม่สิเบิ่งอยู่ตัวใดมันใส่สิกินได้บ่ได้ก็สิล้างเลย เอาออกมาเบิดเลยเด้อ พวกกันตำอันนั้นอันนี้เอาออกมาเลย เพราะว่าเช็คเบิ่งตัวใดกินบ่ได้ ตัวใดกินได้ก็สิกินยามมื้อเช้าให้เบิดหั้นนะพี่น้องนะคะ ถ้ากินบ่ได้ก็สิ เพราะว่ามันเป็นอาหารยามมื้อคืนเนาะมันเหลือแล้วบัดนี้ก็ตัวใดบ่กินก็มาล้างไว้ซะหั้นนะ หกตู้เย็นพี่น้องเอ้ย ตู้เย็นก็ของหลาย เอาทิชชู่มาให้แม่แน่น้องนุ้ย นุ้ยเอ้ยเอาทิชชู่มาให้แม่แน่ลูก เร็วๆเอามาตอนนี้เลย มาตัวนี้สิกิน ยามมื้อเช้า เป็นหวัดพี่น้องเป็นหวัด เป็นหวัดแล้วสาวเดือนเป็นหวัดแล้ว เป็นแพ้อากาศแล้วพี่น้องเอ้ย เป็นดนแล้วล่ะแต่ว่า นอกกับเป็นร่างกายบ่ค่อยแข็งแรงก็เป็น ภูมิแพ้นั่นแหละ เดี๋ยวนี้เริ่มดีขึ้นนะคะทุกคนกินน้ำอุ่น ปลากระป๋องก็กินยามมื้อเช้าเนี่ยเอาไว้เลย ปลากระป๋องมันยังกินได้อยู่ลูกกินเลยตอนเช้าเนี่ย กินให้เบิดเลยอาหารที่ตกค้างที่ว่าปลากระป๋องนี่กินได้ปลากระป๋องนะไม่เป็นไร เออ เอาไปตั้งเสร็จเอามาตั้งนี่บ่ได้ไปตั้งเลยหม่องเฮาสิกินข้าวเลยมันต้องพื้นที่เฮามันหก ครัวมันหกเราต้องไปตั้งพุ่น ตั้งรอเลย ครัวน้อย ครัวน้อยก็สิเป็นแบบนี้ครัวน้อย ประมาณนี้นะคะ แล้วนะคะ อย่าเพิ่งไป อันที่ต้มมาเลยเนี่ย ล้างไว้ก่อนลูก อันนี้ก็ซุปหัวปีตั้งแต่เมื่อวานค่ะเดือนก็สิ อุ่นนะคะอุ่นกินนะคะทุกคนค่ะ ป้าต้มไข่กับผักใส่กัน ถั่วพูนะแม่ว่าเอาออกมากินดิบนะมันมีประโยชน์กว่านะลูก ถั่วพูนะเขาไม่ให้กินสุกเลย กินสุกก็ได้อยู่ดอก แต่ว่ามันสำหรับกินดิบนะ ถั่วพูนะแม่ลูก ถั่วพูนะกินสดนะมีประโยชน์กว่ากันอีกนะคะ ส่วนมากกินสดนะดีพี่น้องนะ คันลวกแล้วอยากกัน ก็กินได้นะคะทุกคน บ่แม่นกินบ่ได้ แต่ว่าสาวเดือนแบบคิดว่าวิตามินเพิ่นยังอยู่ครบตอนที่ว่าดิบนะคะทุกคนนะ ถั่วพูสำหรับกินดิบนะ กินยาหอมพี่น้อง ยาหอม ซ้ำกินข้าวยามมื้อเช้านะคะ ทุกคนค่ะ นึ่งบ่ทันได้สุกอยู่ปลาเฮา ฟ้าเพิ่นต้มไข่ต้มผัก เอาแก๊สลงอีกแม่เพิ่น ส่ำนั้นก็พอแก๊สนะคะ เอาแฮงหลาย สุกก่อน เอา คลิปนี้สาวเดือนจะได้ลาพี่ลาน้องไปก่อนนะคะ ทุกท่านค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องเข้ามาสนับสนุนสาวเดือนให้กำลังใจด้วยดีเสมอมา ขอบคุณมากมายนะคะ สวัสดีค่ะ